สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม The Forge ในเครือของ Roblox ผมจะแนะนำอุปกรณ์ป้องกันที่ดีที่สุดในตอนนี้ แล้วก็รวมถึง Pickaxe ก็คือ Ether นะ ที่ดีที่สุดใน patch นี้นะครับ อยู่ด้วยกันเลย ก่อนอื่นเลยนะ ให้วิ่งมาทางนี้ครับ ชุดเกราะที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะเป็นชุดเกราะ Raven <coughs> เราจะต้องมาหาอีกาครับ ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมทำไปแล้วล่ะ แต่มันอยู่ตรงนี้แหละ อีกาเนี่ยจะให้เราทำ quest quest ที่หนึ่งในส่วนแรก อยู่ในเหมืองขั้นต้นครับ เหมืองด้านในเหมืองขั้นต้นตรงนี้ ให้เราเข้าไป มันจะให้เราไปล่าพวกแมงมุม แมงมุม diamond แมงมุม prime อยู่ในเนี้ย พอล่าเสร็จแล้วนะ ก็มาส่งครับ มาส่ง quest ที่เดิมที่อีกาตัวเดิมตัวนี้นะเราไปนี้นะ ทีนี้อีกามันจะย้ายที่ครับ มันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ นี่ด้านหน้านี้ ด้านหน้าตรงนี้นะ ประตูตรงเนี้ยแต่เดิมมันจะปิดแล้วก็มีกุญแจล็อกไว้ด้วย เราต้องมาทำ quest ตรงนี้ครับ กับอีกา อีกาตัวที่สองมันจะให้เราไปล่า monster เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็น monster ที่อยู่โซนด้านบน โซนเหมืองแร่ด้านบนนะ ก็วิ่งมาตามนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวก orc ตัวเล็กๆนะ เนี่ยพวก orc เนี่ย common orc ครับ common orc แล้วก็พวกเนี่ย orc ตัวใหญ่ รวมถึงตัวพวก golem แล้วก็เยติด้วยนะครับ พวกนี้อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยไปถึงไป crystal golem แล้วก็เยติ พอเราส่งเสร็จปั๊บนะครับ ประตูนี้จะเปิด เราก็ต้องไปทำ quest ต่อนะครับเลเวลสามเหมืองสีแดงเนี่ยเป็นเหมืองขั้นสุดยอดแล้วครับ เข้าในทางลับครับทางลับทางลับ นี่ พอเข้าไปแล้วเราก็จะได้เจอกับเลเวนตัวที่สามเลเวนตัวที่สาม quest จะเป็นที่ผม mark ไว้อยู่ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ทำมันให้ค่า monster ที่อยู่ด้านในเหมืองแดงที่ผมเพิ่งวิ่งผ่านมาเนี่ยแหละแต่ว่า monster มันเก่งมากก็เลยยังไม่ได้ทำในส่วนของเลเวนเนี่ยครับมันจะให้ตัวเวลาเรา Forge ในส่วนของ Armor ที่ดีที่สุดนะครับก็คือตัวนี้โอกาสออกหนึ่งในแปดครับ Raven Helmet แล้วก็ นี่ครับ Raven Chest Plate ก็คือเสื้อ เสร็จแล้วกางเกง กางเกงเนี่ย ของผมยังไม่โผล่มาในคอลเลกชันตัวนี้ Missing Receipt เป็นเพราะว่ากางเกงเนี่ยจะต้องจบตัวนี้ครับ จบ quest อีกาตัวนี้ให้ได้ก่อนถึงจะได้กางเกง ทีนี้เข้ามาข้างในนี่คือ Dragon Head Pickaxe ก็คือ Pickaxe ที่ดีที่สุดในตอนนี้ราคาสองล้านเจ็ด มันจะโผล่มาต่อเมื่อเราทำเราส่ง quest สามตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย เนี่ย มันจะคุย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  แล้วก็ขอไอตัว เนี่ยตัวแรกต้องคุยตามลำดับนะ อูรอน อูรอนเนี่ย เขาจะต้องการตัวเนี่ยครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ตัว heart เนี่ย ตัว heart ตัว heart แต่ว่าเป็นของแมงมุมนะครับ จะเป็น heart ของแมงมุม เนี่ยอูรอน แล้วพอมาเป็นตัวที่สอง ตัวที่สองจะต้องการ heart ของเยติ ตัวที่สามจะต้องการ heart ของ golem golem ก็คือบอสที่อยู่เหมืองด้านบน เป็นบอส Ice Golem ที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้ พอเราส่งครบปั๊บ ตัวนี้จะโผล่ให้เราเอามาซื้อได้นะครับ ราคา สองเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้กอบลินนะ สองเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ เราใช้กอบลินในการซื้อนะครับ ก็คูณจุดแปดห้าเข้าไป discount มันจะเหลืออยู่ที่ สองล้านสามแสนสามหมื่น สองล้านสามแสนสามหมื่น ถ้าเรามี pickaxe อย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ มันก็จะลบไปได้อีกประมาณหนึ่งล้าน เอาไปขายต่อนะ ได้ประมาณหนึ่งล้าน เราก็ต้องหาตังค์อีกล้านสาม ตอนนี้ผมเกือบถึงละ เดี๋ยวถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยเปลี่ยนมาจากตรงนี้นะครับ ส่วนบนตัวผมเนี่ยยังไม่มีนะ ยังไม่มี ยังไม่มีของเลเวนเพราะว่าพยายาม พยายามทำอยู่สองรอบนะครับ ครับ ครับแค่หมวกเนี่ยแหละ ไม่ออก มันออกอย่างอื่นหมด หนึ่งในแปดค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ก่อนจากกัน ล่าสุด The Forge มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามา เป็นการอัปเดตที่ดีมากครับ ก็คือเขาลดเลือด เขาลดเลือดของแร่ลงประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ผมคำนวณจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยแร่คริสตัลตัวใหญ่สุด ผมเอาอีเตอร์ตัวเนี้ยเฉาะ สามสิบหก ครั้ง ตอนนี้เหลือประมาณ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบห้า ครั้ง ก็เลือดมันน่าจะลดลงไปอย่างน้อยๆก็น่าจะประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะนะ ก็เลยขุดแร่ ขุดแร่สนุกเลย เราก็มีแร่แจ๋วๆ แร่สูงๆไว้ เตรียมตัวเอาไว้เผื่อมีอัปเดตไอ้ที่มันโหดกว่านี้ในอนาคตนะครับ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ